สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมากำจัดมดนะคะมดซึ่งนะคะจะอยู่ตาม กระถางของต้นพริกนะคะคุณผู้ชมสำหรับนะคะต้นพริกนะคะแม่วีก็ได้ปลูกไว้เนาะปลูกไว้ในกระถางยางรถยนต์นะคะซึ่งนะคะต้นพริกต้นนี้นะคะเมื่อ โดนมดมาแล้วนะคะนี่ค่ะมดนะคะจะอยู่ตรงบริเวณนะคะโคนต้นของต้นพริกนะคะนี่ค่ะทำให้นะคะ มดนี่ค่ะไปกัดรากนะคะแล้วก็ยังจะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะมดนะคะนี่ค่ะต้นพริกของแม่วีมี 2-3 ต้นนะคะที่อยู่ในบริเวณกระถาง ยางรถยนต์แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะต้นพริกนะคะจะไม่เจริญเติบโตนะคะแล้วก็เมื่อโดนมดนะคะกัดรากนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีก็จะมากำจัดมดนะคะที่อยู่ตรงบริเวณนะคะต้นพริกนะคะแบบนี้เลยนะคะให้สิ้นซากไปเลยนะคะ และแม่วีก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะใช้ สูตรนี้เลยนะคะกำจัดมดนะคะ และแม่วีก็จะใช้เป็นผงซักผ้านะคะคุณผู้ชมผงซักผ้านะคะเมื่อไปโดนตัวมดนะคะก็จะทำให้นะคะไปทำลายระบบ ทางเดินหายใจของมดนะคะทำให้มดหายใจไม่สะดวกแล้วก็ตายไปได้ในที่สุดเลยนะคะแล้วก็แม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า2 ลิตรค่ะ แม่วีก็จะนำนะคะผงซักผ้านะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะแบบนี้เลยนะคะเอาแบบเข้มข้นเลยนะคะเพราะว่ามดเยอะมากเลยค่ะ ผสมไปในน้ำเปล่าเลยนะคะ เติมน้ำยาล้างจานนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะผสมไปด้วยนะคะจะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นแม่วีก็นำมาราดรดเลยนะคะนี่ค่ะตรงบริเวณนะคะที่อยู่ตรงโคนต้นพริกนะคะใช้ราดรดลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะรังมดนะคะเยอะแยะเลยนะคะ ราดลงไปจ้า และสำหรับนะคะในการกำจัดมดสูตรนี้นะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ต่อต้นพืชนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เมื่อเรากำจัดมดไปแล้วนะคะ มดก็จะหนีกระเจิงไปเลยนะคะ เมื่อโดนผงซักผ้าไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าผงซักผ้านะคะจะไปคอยทำลายนะคะ ระบบหายใจของ มดนะคะ ก็จะทำให้มดของเรานะคะ ทนไม่ได้แล้วก็หนีไปเลยนะคะ เราก็ใช้กำจัดมดนะคะ ตามต้นพืชผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะกำจัดเลยจ้า และสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ ที่เราใช้กำจัดมดนะคะ ตายเรียบเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ